บรรยากาศดีค่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวครัวต้นหยีค่ะ เจอบรรยากาศดีเราก็อดที่จะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอไม่ได้
ภูเขาเนี่ยมันสวย
เขาสวยงามมากๆอุ้ย
เฮ้ยตรงนี้เขาขายมาซื้อกันไหม
นี่ตรงนี้เขาขายด้วยเนี่ย
มาซื้อกันไหม
พี่สาวเราสนใจนะคะ อยากจะมาซื้อ <laughs> อยู่ไกลเหลือเกิน ไกลชลบุรีเหลือเกิน เพราะที่นี่นครศรีธรรมราชนะคะ เรากำลังจะไปขนอม ไปรับประทานอาหารครัวต้นหยี
อาหารเช้าวันนี้ทานสายหน่อย
หาดในเพลาค่ะ เรามาทานกันหลายครั้งแล้วนะคะ ซึ่งติดใจในรสชาตินะคะ เราชอบแกงแกงพริกปลาทรายนะคะ อร่อยมาก
ปูผัดเนื้อปูผัดต้นหอมสักอย่างหนึ่งก็ได้
ได้เลย เราอยากกินอะไร
เพราะว่าไอเตมันกินไม่เผ็ด
เราก็สั่งเลยนะคะ
แกงพริกอะมันคนกินไม่ไหวหรอก
อุ้ยสวยจริงๆเลยดูดิ มองไปดิ อุ้ยสวยสวยสวย
บ้านหลังนี้น่ารักนะ
ชอบ มาก
บ้านนะเนี่ยนะบ้านนะ
ๆใช่ ครั้งนี้นะคะเรามากันแค่สามคนนะคะ
บ้านหรือห้องน้ำบ้าน
มีคุณพี่สาวแสนสวยค่ะ
บ้าน
คนนี้ค่ะ นี่ค่ะ คนนี้ขาดไม่ได้นะคะ เรามาด้วยกัน
อุ้ยหลังนี้ก็สวยบ้านโอ้ยบ้านน่ารักจังเลย
แล้ว แล้วเราก็มีแม่บ้านคนสวยนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็คนขับรถก็คือนกกระจิบตัวน้อยๆนะคะ แต่ไม่น้อยนะคะ พาไปเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะคะ
ใหญ่นะคะไม่น้อยนะคะใหญ่ค่ะ
<laughs> พาไปเที่ยวได้ทุกถิ่นที่นะคะ ตอนนี้ประเทศไทยแคบแล้วนะคะเนี่ย เราอยากไปไหนเราก็โบยบินนะคะ ไปเที่ยวทุกถิ่นที่เลย ถูก
ตัวไม่น้อยนะคะใหญ่
แล้วก็ถูกใจคุณนายประการมากนะคะ
ค่ะ
เพราะคุณนายประการชอบนั่งรถเที่ยวค่ะ อย่างกับมีบ่อน้ำมันเองเลยนะคะ <laughs> เหมือนเรามีบ่อน้ำมันเองเลย จะไปไหนก็ไปค่ะ พอพูดจะไปปุ๊บหอบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าขึ้นรถทันทีนะคะ
พอจะกลับบ้านก็ปวดหลังเลยค่ะ
<laughs> อุ้ยดูสิ โอ้เนี่ยจะไม่ชอบได้ไงเนี่ย ชอบแบบนี้แหละ ป่าอย่างเงี้ยแหละชอบมากสวยงามมากๆ
ชอบแบบนี้และชอบแบบนี้
สามคนก็มานะคะ เพราะคนมันชอบเที่ยว ชวนน้องพัดมา น้องพัดก็มีงาน น้องพัดก็เลยไม่ได้มาด้วย คิดถึงนะคะ ถ้ามาด้วยก็จะสนุกเพิ่มรสชาติขึ้นไปอีก โอเค
ล้อเลียนน้องพัด
เอาแค่นี้ก่อน
ร้องเพลงก็ตรงนี้แหละ